ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ระบบใน ในระบบโคคาโคล่าเนี่ยมีการเติบโต อยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามี ยอด turnover ยอดขายประมาณ สามหมื่น ล้านครับ ก็มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับเรามีการเปลี่ยนวิธีทำงาน เราจะเน้นเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็จะ ลด เวสต่างๆไปก็ทำมา มีการปรับปรุงวิธีการวิธีการทำงานมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นผลพลอยได้แล้วก็การลงทุนอย่างต่อเนื่องด้วยครับ ปีนี้เราก็ตั้งเป้าไว้แล้วก็เราเราดูไว้ตลาดเนี่ยตลาดโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องดีกว่าตลาดเราเตรียมตัวเรามี เอส เค ยู หรือ Package ที่หลากหลาย มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายให้คนได้เลือกครับเพราะว่าตอนนี้เป็นปีที่ทางเสริมสุขก็ดีทางเป๊ปซี่ก็ดีเขาจะพร้อมมากขึ้นปีที่แล้วเป็นปีที่เขาแยกทางกันใหม่ปีนี้เขาจะพร้อมตัวมากขึ้น พวกเราก็ต้อง เข้มแข็งแล้วก็ทำงานเข้มข้นขึ้น